วันนี้ จะทบทวนเรื่อง <coughs> พรหมวิหาร ในการพัฒนา ชีวิตเรานั้นต้องพัฒนาในทุกๆด้าน ทั้ง ทางพฤติกรรม ทางอารมณ์ ความรู้สึก เรื่องปัญญา มีเรื่องความรู้สึกต่างๆเป็นความรู้สึกที่เกิดจากความ ไม่รู้ไม่เข้าใจ ตัวเอง ไม่รู้ไม่เข้าใจคนอื่น มันจะออกมาในรูปแบบของ ตัณหา เสียง เราจะทำให้จิตใจเรา เศร้าหมอง อยากจะให้เรา ได้สังเกต ความเศร้าหมองของจิตใจว่ามันคืออะไร เราจะ <coughs> เรียกว่า สกปรก ก็ได้มันควรมีความรู้สึกว่าไม่สะอาด ไม่ผ่องใส ไม่เบิกบาน มันจิตตกร่อง มันมืดมืดมนมน มีในการ แก้ อารมณ์ ฝ่ายเศร้าหมอง ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ก็ทำให้เราสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นบ่อยๆนั้นเราต้อง เสริมสร้างพลัง ของคุณธรรมฝ่ายดี ส่วนความ รู้สึกที่ เกี่ยวข้องกับคนรอบข้าง ท่านให้เราเอาพรหมวิหารเป็นหลัก ก็พยายาม น้อมจิตไปสู่ คุณธรรมสี่ข้อบ่อยๆ หนึ่งก็คือเมตตา สองก็คือกรุณา สามมุทิตา สี่อุเบกขา เมตตาก่อน เมตตาคือความหวังดี ต่อคนทุกคน หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย บางทีในภาษาไทย บางทีเราก็จะใช้ คำว่าเมตตาไม่ค่อยจะถูก บอกว่า เขาเมตตาเรา หรือว่าท่านเมตตาคนนั้นคนนี้ แต่ธรรมชาติของเมตตาก็คือไม่ใช่เรื่องเฉพาะเจาะจงคนนั้นคนนี้ ถ้าเป็นเมตตาจริง เนี่ยก็ต้องสม่ำเสมอ กับคนทุกคน อันนี้เป็นข้อสังเกตของเมตตาก่อน ถ้ามีการเลือกที่รักมักที่ชัง มันไม่ใช่ตัวเมตตา อันนั้นมันเป็นเรื่องของความ ชอบ และความรักทั่วๆไป แต่ที่ว่าเมตตานั้นไม่ใช่ว่า จะต้อง ชอบ หรือจะต้องรักทุกคน หรือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นกับคนทุกคน แต่ ถึงแม้ว่าเราอยู่ในหมู่ อยู่ในชุมชน บางคนก็รู้สึกสนิทสนมบางคนก็อาจจะรู้สึกห่างๆหรือไม่ค่อยจะสนิทสนม แต่เราก็ต้องสร้างความรู้สึก ที่หวังดี ต่อคนทุกคน อยากให้เขามีความสุข แต่ต้องการมีความสุข ที่ถูกต้อง ไม่ผิดหลักศีลธรรม เพราะคนที่เขาได้ความสุขที่ ผิดหลักศีลธรรมความสุขนั้นเราจะนำไปสู่ความเสื่อมเราจะนำไปสู่ความทุกข์ภายหลัง แต่ถ้าเราหวังความสุขที่ผิดหลักศีลธรรมให้กับใคร เหมือนกับว่าเราหวังความทุกข์ในระยะยาวให้กับเขา เพราะว่ามันต้องอยู่ด้วยกัน แต่ความสุขบางอย่างเนี่ยสุขมากเหมือนกัน แต่ถ้าเราชั่งน้ำหนักคือความทุกข์ ที่ตามมาที่หลัง ถ้าคนมีปัญญา ก็ต้องเห็นว่าไม่คุ้ม อันนี้เราอยากจะดูแยกแยะระหว่างคนมีปัญญาคนไม่มีปัญญา เราจะเห็นตรงนี้ว่า สามารถ วิเคราะห์ได้ คือบางอย่างนี่เรียกว่ามีความสุขในปัจจุบัน ความสุขในระยะสั้นและนำไปสู่ความสุขในระยะยาว ความสุขบางอย่าง สุขในปัจจุบัน แต่นำไปสู่ความทุกข์ในระยะยาว ความทุกข์ บางอย่างทุกข์ในปัจจุบัน แต่นำไปสู่ความสุขในระยะยาว ความทุกข์บางอย่างทุกข์ในปัจจุบันและทุกข์ในระยะยาว ฉะนั้นเมื่อเราเจอความสุข สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขทันทีแน่นอนละรู้สึกสุขสบาย ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็จะหลงอยู่กับความสุขนั้นอยากให้มีความสุขอย่างนั้นให้มากๆให้นานๆ และถ้าเจอความทุกข์ก็เหมือนกันมีแต่อยากจะหนีจากความทุกข์นั้นให้เร็ว แต่ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะหยุดก่อนว่าต้องพยายามดูว่าเอ๊ะความสุขนี้มันเป็นแบบไหนเป็นความสุข ที่นำไปสู่ความสุขในระยะยาวด้วยหรือว่าเป็นความสุขชั่วแวบชั่วคราวซึ่งจะนำมาสู่ความทุกข์ในระยะยาว เราก็จะมีการชั่งน้ำหนักว่าไม่เอาดีกว่า คือถ้าจะเอาความรู้สึกในปัจจุบันโอ้มันสบายใช่แล้วใครก็ชอบ แต่ถ้าเราสามารถถอยออกมาด้วยสติปัญญามาพยายามดูว่าแต่ว่าผลกระทบในระยะยาวเป็นยังไงเราดูผลกระทบเนี่ยเราดูผลกระทบยังไง ก็ต้องดูผลกระทบในด้าน ร่างกายก่อนนะร่างกายตัวเองก่อนบางอย่างนี่สุขแต่ว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างเช่นสูบบุหรี่เป็นต้นใช่ไหม บางคนก็ชอบแต่ว่าในระยะยาวนี่ก็มีผลเสียต่อสุขภาพ บางอย่างก็ทำความเสียหายกับ ความรู้สึก ที่ดีในระยะยาว เห็นถ้าเกิดหลงอยู่ในการสมมติว่า หลงกับ อบายมุขเช่น เล่นการพนัน ในขณะที่เล่นเนี่ยตื่นเต้น มีความสุขแต่ระยะยาวนี้ทำเป็นหนี้เป็นสิน ทำให้ไม่มีใครอยากคบเป็นเพื่อนไม่มีใครไว้ใจ ทำให้เกิดมีปัญหาในครอบครัว ปัญหามากมาย นั้นก็มีปัญหาต่อความเป็นอยู่ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเป็นอยู่ในครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น ฉะนั้นเราต้องดูผลกระทบต่อตัวเองต่อร่างกายต่อจิตใจผลกระทบต่อ ความเศรษฐกิจของความเป็นอยู่ความเกี่ยวข้องกับฝ่ายวัตถุ ความเป็นอยู่ในสังคม อย่างที่เราจะกล่าวถึงเรื่องของภาวนาสี่ใช่ไหมกายภาวนาศีลภาวนาจิตภาวนาปัญญาภาวนาเราดูผลกระทบ ทั้งสี่ด้านได้ว่ามันจะมีผลกระทบในทางเสื่อมเสียกับเรื่องของกายไหมเรื่องของ ความเป็นอยู่ในสังคมไหมเรื่องการอยู่ในโลกฝ่ายวัตถุไหมเรื่องของจิตใจไหมเรื่องของปัญญาไหม ความทุกข์เวลาเกิดความทุกข์ ไม่มีใครชอบแน่นอน แต่ถ้า เรามาดูอีกที มันก็คุ้มอยู่อย่างเช่นพวกนักกีฬาที่เขาต้องตื่นแต่เช้าไปแล้วเขาอยากจะ แข่งโอลิมปิกเนี่ยโอ้ยเขาต้องซ้อมตั้ง